พ้อแล้วพี่น้อง สาวก้อยเพิ่นพ้อแล้วครับวันนี้
มาแล้วจ้า
โอ้ยเนาะ โอ้ยพี่น้อง งามแฮง งามแฮง
กำลังงามเลยจ้า
เห็ดบดดินครับ
โอ้ยเนาะ
ดอกกำลังงามเลยเนาะ
กำลังงามเลยจ้า
อุ้ย พุ่นแม่นเบิดเลยตัวสาวก้อยพุ่น
แม่นเบิดจ้า
ดอกน้อยอยู่เนาะ
เอาแต่ดอกใหญ่ๆ พุ่นเนาะบ่าวนัด
ดอกน้อยก็ปกไว้คือเก่าครับ อู้ เป็นเงาเป็นเงาเลยเนาะ เห็ดกำลังออกใหม่เนาะ
เพิ่นกำลังบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ สิกำลังเกิดแล้วเนาะ
สิกำลังเกิดแล้วครับ เพราะว่าดอกน้อยก็มีอยู่เนาะ
ดอกงามแฮงบ่าวนัด
ดอกกำลังงามอยู่พี่น้อง อู้ นี่สาวก้อยก็ตาเต็งเพิ่น อู้ สิได้เก็บเอาเด้นี่
เป็นเงาเป็นเงาจ้า
เดี๋ยวเด้อ ให้ยับไปอีกนะ
ยับมา ยับมา สิบ่าวนัด
ยับไปใกล้ๆ ดอกเห็ดมันจั่งค่อยงาม พี่น้องเพิ่นว่า
ให้พี่น้องเพิ่นเห็นชัดๆ จ้า
ขาใหญ่เนาะ
ขาอ้วนขาใหญ่ แต่ว่าเพิ่นก็แปนแน่อยู่เนาะบ่าวนัด อู้ จีน้อยเพิ่นจ้ะ
จีน้อยเพิ่นก็ปกไว้คือเก่า สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่า FC ใหม่ ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำเนาะครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยในตอนเช้าๆ คือเก่าครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีในเสาร์วันที่ 6 มีนาคม ปี พ.ศ. 65 จ้า มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า สิหมานเห็ดหยังก็ไปลุ้นไปชมนำกันเลยจ้า ไปจ้า
ไปครับ มื้อนี้ลุ้นเบิ่งนำกันครับ เห็ดดงนกครับ
สามดอกงามๆ เลยจ้า
ดอกใหญ่เนาะ
มีจุ่มเพิ่นบ่าวนัด
แกงแซ่บครับ อันนี้หวานเนาะ
จ้า
รสชาติหวานๆ ครับ อีกสองดอกครับ
อีกจุ่มหนึ่งบ่าวนัด
กำลังจูมเนาะ
กำลังจูมจ้าในนี้ มีแต่จุ่มงามๆ เลยจ้า
ละโงกเหลืองจูมหนึ่งครับ
อยู่ข้างทางเลยจ้ะ
ออกในข้างทางเนาะเห็ด ดอกงามอยู่ครับ บ่มีหมู่เนาะ
บ่
ออกดอกเดียวครับ สองจูมก็อีกบานหนึ่งเนาะ สาวกอยอยู่นี่ครับ
จ้า
จูมก็หาลายงะแล้วเนาะ
หาลายสิบานเบิดว่าจะเห็ดมื้อนี้ ละโงกขาวเนาะบ่าวนัด
ผลสาวกอยทางในอีกสองจูมครับ สองจูมงามเลยพี่น้องอยู่นี่นี่
จูมใหญ่เนาะบ่าวนัด
จูมงามครับอยู่นี่ จูมใหญ่อยู่
ดอกเพิ่นเป็นขาเรียวๆ จ้ะ ตัวนี้ดอกเพิ่นมุกสมบูรณ์ดีอยู่จ้ะ
ละโงกขาวเนาะสาวกอย
ละโงกขาวจ้ะ
ดอกงามอยู่เนาะ
เกลี้ยงดีแฮงเนาะบ่าวนัด
นี่ครับ ที่เฮาเก็บมาพี่น้อง
นี่จ้า
ก็ได้ทั้งจูมทั้งบานเนาะมื้อนี้
จ้า
ลุ้นกันต่อครับมื้อนี้ มื้อนี้มาพ้อแต่ดอกบานเพิ่นเนาะสาวกอย
จ้า โอ้
โอ้ ดอกใหญ่แฮงครับ
เป็นตาออนซอนแฮงเลยจ้ะ ขาเพิ่นเนาะ
ละโงกเหลืองเนาะ
ละโงกเหลืองจ้ะ
โอ้ มีแต่จูมใหญ่ๆ เด้อนี่เนาะ คันจูมนี่
มื้อวานเนาะบ่าวนัด ถ้ามื้อวานนี่สิจูมพอดีละจ้ะ
สามดอกครับอยู่นี่ จั่งใดคือบ่มีจูมเพิ่นเนาะ
ตัวนี้กำลังบานบ่หึงเลยนี่บ่าวนัด
เมื่อวานของสิจูมงามเนาะ
เบิ่งขาเพิ่นจ้ะ
แดงดงบ่สาวกอย แม่นบ่
อ่ะ สีเหลืองอยู่ดอกบ่าวนัด ดอกสีส้มเนาะ
ดอกใหญ่แฮงเนาะ
ถ้าเป็นจูมก็จูมใหญ่จ้ะ
เผิ้งเลือด เผิ้งมดแอครับ
หรือเผิ้งขาลายเนาะบ่าวนัด
ดอกงามอยู่เนาะ
ดอกเพิ่นงามอยู่จ้ะ
ครับ มีดอกเดียวครับ
หมู่เพิ่นไปไสเนาะ
อยู่นี่อีกดอกหนึ่งครับ
ละโงกขาวจ้ะ
หม่องละดอกสองดอกเนาะ
จ้า
โอ้ย อิหยังเลย
กระโดดเลย ผ่านมื้อนี้ไปเพิ่นก็บานแล้วได้นี่จ้ะ
หาลายสิบานแล้วเนาะ
จ้า
ลุ้นเบิ่งไปเรื่อยครับมื้อนี้ จูมหนึ่งก็อีกสองบานเนาะสาวกอย
จ้า
พ้อบานหลายแฮงครับมื้อนี้ จูมคือสิห่างเนาะ
สีสันงามเนาะบ่าวนัด
พุ้นครับ ดอกบานเพิ่น
จ้า ดอกบานเพิ่น นี่จ้ะ
อุ้ยเนาะ จูมเพิ่นใหญ่แฮงพี่น้อง
พี่น้อง
จูมเห็ดระโงกเหลืองครับ
จูมคือใหญ่คักใหญ่แน่แท้ เป็นตาออนซอนแท้บ่าวนัด โอ้ย
แต่มีจูมเดียวพี่น้อง
หันมาทางนี้ให้กะคักจ้ะ
นอกนั้นบานเบิดครับ
โอ้ย
วันสิเป็น 20 ดอกอยู่บ่เนาะ สาวก้อย อู้ ออกในข้างทางย่างเลยเด้พี่น้อง
มื้อวานเนาะบ่าวนัด ก็สิกำลังจูม สิเป็นเหลืองๆ อยู่แล้ว
จักดอกแล้วสาวก้อย ดอกบาน
ห้าดอกแล้วบ่าวนัด
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 พู้น ย่างไปทางพู้นอีกครับ
นี่จ้า มาเอาทางนี้
11 12 ดอก 13 14 15 ดอก พอดีเนาะสาวก้อย
จ้า
15 16 ดอกครับ
มีแต่เห็ดระโงกบานเนาะบ่าวนัด
อู้เนาะ ออกตีโค้งมาเลย
ถ้าเพิ่นเป็นจูมคือสิคักเนาะ
อู้เนาะ คือสิเป็นเหลืองๆ เลยเนาะ เห็ดระโงกบานก็สิเต็มตาแล้วพี่น้อง สิได้ไปเก็บออกใส่ถุงอยู่ครับบัดนี้
เดี๋ยวเอาใส่ถุงแล้วจ้า
หมู่ใหญ่อยู่เนาะ อยู่นี่เนาะ
ใหญ่อยู่จ้า หลายดอกเติบเนาะ
จื่อหม่องไว้เด้อสาวก้อย ออกบาดหน้ามาโลดบัดนี้
เป็นสิเป็นไรบ้าง
ยังย่างอยู่บัดนี้ อุ้ย อันนี้ก็ย่างอยู่พี่น้อง มันสิเป็น 20 ดอกอยู่บัดนี้
อู้ เกือบ 20 ดอกจ้า หมู่
16 17 ดอกนะครับ อู้เนาะ เสียดายเด้เนาะ
ถ้าเพิ่นจูมเบิดเนาะ
จื่อหม่องไว้เด้อสาวก้อยเด้อ ออกบาดหน้ามาหาเอาโลดแถวนี้
โอ้ เป็นเหลืองๆ โอ้ เสียดายนะ บ่เบิดจ้า บ่เบิด
บ่เบิดบ่เดี๋ยวนี้ มีอีกครับ มีอีก
นี่จังคักแท้จ้าหมู่นี่
อุ้ย
ใหญ่อีหลีเนาะ
หมู่นี้ 20 กว่าพุ้นเนาะ 20 กว่าดอกพี่น้อง บางหันเท่าใดก็
17 18 ดอกอยู่จ้ะ
ลงแล้วบัดนี้ แต่ว่า 20 อยู่เนาะ
20 จ้ะ หมู่
20 ดอกอยู่ครับ
โอ้ย
กาย 20 พุ้นเนาะ หมู่นี่ คันสิว่าดีสาวก้อย หมู่ใหญ่แฮงครับอยู่นี่ มีอีกอยู่บ่สาวก้อย
ก็บ่ขอจูมดีจ้ะบ่าวนัด
ตัดเผิ้งมัดแอครับ
อุ้ย ดอกสมบูรณ์เนาะบ่าวนัดเนาะ
ดอกงามเนาะ
บ่าวนัด สาวก้อยเห็นอีกแล้วจ้าดอกหนึ่ง
เห็ดหยังล่ะ
ผึ้งขาลายจ้า เดี๋ยวไปต่อก่อน
โอ้ ดอกงามอยู่เนาะ เอาใบไม้ออกให้แน่นี่
นี่จ้ะ
ดอกเพิ่นบ่ถืกแดดเนาะ
จ้า
สีงามอยู่ครับ
สีสันเพิ่นยังงามอยู่จ้ะ
ดอกบ่ดำเนาะ
สมบูรณ์นำจ้า
มีอีกบ่สาวก้อย
หาเบิ่งก่อนจ้า หามีหมู่เพิ่นเนาะ
ไปเบิ่งครับพี่น้อง สาวก้อยเพิ่นพ้อเห็ดหยังครับ เห็ดหยังล่ะสาวก้อย หน้าหวานบ่
ดอกกำลังงามเลยเนาะ นี่จ้ะ จูมเพิ่น
จูมเห็ดหน้าหวานครับ
สองจูมงามๆ เลยจ้า นี่จ้า
แต่ว่าเห็ดบดดินดอกงามอยู่เนาะ หักออกบ่หลายเนาะ
เห็ดระโงกบานก็เอาใส่ถุงไว้แล้วเนาะบ่าวนัด
เอาระโงกบานใส่ถุงไว้ครับ บ่หันไปพ้อหมู่หนึ่งเนาะ เต็มตาเลยครับพี่น้อง เห็ดระโงกเหลือง แต่หากหลายดอกบานเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
พ้อแล้วพี่น้อง สาวก้อยเพิ่นพ้อแล้วครับวันนี้
มาแล้วจ้า
โอ้ยเนาะ โอ้ยพี่น้อง งามแฮง งามแฮง
กำลังงามเลยจ้า
เห็ดบดดินครับ
เนาะ
ดอกกำลังงามเลยเนาะ
กำลังงามเลยจ้า
อุ้ย พุ่นแม่นเบิดเลยตัวสาวก้อยพุ่น
แม่นเบิดจ้า
ดอกน้อยอยู่เนาะ
เอาแต่ดอกใหญ่ๆ พุ่นเนาะบ่าวนัด
ดอกน้อยก็ปกไว้คือเก่าครับ อู้ เป็นเงาเป็นเงาเลยเนาะ เห็ดกำลังออกใหม่เนาะ
เพิ่นกำลังบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ สิกำลังเกิดแล้วเนาะ
สิกำลังเกิดแล้วครับ เพราะว่าดอกน้อยก็มีอยู่เนาะ
ดอกงามแฮงบ่าวนัด
ดอกกำลังงามอยู่พี่น้อง อู้ นี่สาวก้อยก็ตาเต็งเพิ่น อู้ สิได้เก็บเอาเด้นี่
เป็นเงาเป็นเงาจ้า
เดี๋ยวเด้อ ให้ยับไปอีกนะ
ยับมา ยับมา พี่บ่าวนัด
ยับไปใกล้ๆ ดอกเห็ดมันจั่งค่อยงาม พี่น้องเพิ่นว่า
ให้พี่น้องเพิ่นเห็นชัดๆ จ้า
ขาใหญ่เนาะ
ขาอ้วนขาใหญ่ แต่ว่าเพิ่นก็แปนแน่อยู่เนาะบ่าวนัด อู้ จีน้อยเพิ่นจ้ะ
จีน้อยเพิ่นก็ปกไว้คือเก่าครับ
บ่าวนัดคอยยับมา ค่อยๆ
ย่านเหยียบดอกเพิ่นเนาะ
มันสิเหยียบดอกน้อยเพิ่น
ย่านเหยียบดอกน้อยเพิ่นครับ
อุ้ย เป็นเงาเลยจ้า
ดอกงามแฮงเนาะ
อ่อนซ้อนแฮงบ่าวนัด เป็นตาอ่อนซ้อนคัก
กำลังได้เก็บนำเพิ่นครับ รอบก่อนนี่ก็ออกบ่หลายปานใดเนาะ
พี่พี่พี่
อุ้ย เบิ่งติล่ะพี่น้อง ดอกกำลังสิใหญ่เนาะ
จ้า
อู้ พุ่นครับ
นี่ขนาดแต่รุ่นนี้เนาะบ่าวนัด
เป็นเงาเป็นเงาเลยเนาะ พุ่นทางหลังสาวก้อย ดอกใหญ่เพิ่นเนาะ ได้รุ่นนี้เบิดของสิงามเนาะสาวก้อย
ดอกงามแฮงจ้า
พุ้นสาวก้อย
ใช่
นั่น เห็นบ่นั่น นั่นน่ะ ทางหน้า
เดี๋ยวเด้อบ่าวนัด ให้คอยย่างก่อนจ้ะ พี่บ่าวนัด เอาตรงนี้ก่อนจ้ะ เอ้ย
อุ้ยเนาะ
เป็นตาออนซอนแฮงจ้า พี่น้อง
ดอกสมบูรณ์อยู่เนาะ
ดอกสมบูรณ์ดีจ้ะ ถ้าดอกเพิ่นบ่สมบูรณ์เพิ่นสิเป็นเหี่ยวๆ เนาะ แต่นี่เพิ่น
เห็ดหน้าแล้งเด้พี่น้อง หักดอกสมบูรณ์เนาะ ดินก็แห้งๆ แน่ครับ ลุ้นกันเบิ่งครับ เลาะหาเบิ่งหมู่เพิ่นอีกก่อนครับ อุ้ยเนาะสาวก้อย
อุ้ย
ดอกงามแฮงครับ
สาวก้อยจะแม่นออนซอนแท้เด้พี่น้องบัดนี้ รสชาตินี่บ่ต้องห่วงจ้ะ
อุ้ยเนาะ เป็นเงาเลยครับ
เงาหนึ่ง
อู้ งามแฮงเนาะ
งามแฮงจ้ะ อุ้ย บ่าวนัด
แต่หากดอกเพิ่นยังทันใหญ่เนาะ
ดอกเพิ่นใหญ่บ่ทันแฮงปานใดจ้ะ
เห็ดกำลังออกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เนาะ
จ้ะ ดอกน้อยแฮงเฮาก็
ดอกน้อยก็ปกไว้ ถ้าเก็บมื้อหน้าครับ
พี่บ่าวนัด
แม่นอยู่บ่เหลือง
ๆ แม่นจ้ะ
เดี๋ยวเด้อ ให้ยับไปก่อนเด้อ
เพิ่นออกเป็นจุ่มเลยเนาะบ่าวนัด
อู้ แม่นเบิดเลยเด้อเนาะสาวก้อย
ใช่ล่ะ นี่เด้บ่าวนัด
นี่ก็แม่นเด้อนี่ แม่นบ่เหลืองๆ
ใส่
นี่เด้ เห็ดเด้อนี่สาวก้อย
สาวก้อยแนมขามไปได้จังได๋เนาะ
อู้ เนาะ คันดอกมันใหญ่เนาะ โอ้ คันดอกเพิ่นใหญ่ครับ
ขาเพิ่น
พุ้นสาวก้อยเห็นบ่พุ้น แม่นเบิดเลยนั่น
ดอกได้หน่อยๆ ก็ปกไว้เนาะบ่าวนัด อู้ เอาดอกได้อีกบาดนี่ นี่จ้ะ เอาดอกสีใหญ่ๆ เพิ่นก่อน
งามแฮงเนาะ
เพิ่นขึ้นมาเป็นเงาเลยจ้ะ บ่ค่อยได้บ่ในบ้านน่ะ
เอาได้หน่อยครับ ปกไว้ ใส่แล้วเอามาให้พี่น้องเบิ่งนะ
นี่จ้ะ
นี่ครับ ดอกกำลังงามเนาะ
กำลังงามเลยจ้ะ
ลุ้นกันเบิ่งอีกครับพี่น้อง เผิ้งม่อง เผิ้งน้ำอ้อยครับ
อุ้ย
อุ้ย ดอกก็ใหญ่คือกันเนาะ
ดอกเป็นดอก ขาเป็นขาเลยจ้ะ
ออกใกล้กันแล้วครับ ออกนำกันก็เห็ดเผิ้ง เผิ้งหยังก็สะกด เห็ดบดดินครับ
จ้ะ
หรือบางคนเขาก็เรียก เอิ้นเห็ดเผิ้ง เผิ้งบดเนาะ
มาจ้า มา มา
ไปเบิ่งกับสาวก้อยอีกพี่น้อง บ่าวนัดก็มื้อนี้จั่งใดคือเว้าติดๆ ขัดๆ อยู่ ตื่นเต้นกับเห็ดบ่เนาะ
บ่าวนัดกำลังได้เก็บเห็ดบดดินจ้ะ
โอ้ย พุ้นสาวก้อย สาวก้อย พุ้น พุ้น ข้างหน้าพุ้น
ค่อยย่างเด้อบ่าวนัดเด้อ อุ้ย คือมาอยู่ในน้ำแท้เนาะพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ป๊าด ขาเพิ่น
ขาใหญ่เนาะ อุ้ย นี่สาวก้อย สาวก้อย มอง มองอันนี้นี่ อุ้ยเนาะ
นี่จ้ะ ปื้ย
ตาอ่อนซ้อนแฮงพี่น้อง
ว่าแต่สิบ่พ้อเห็ดบดดินเนาะบ่าวนัด นี่จ้ะ ดอกหนึ่งสองดอกนี่จ้ะบ่าวนัด
นี่ล่ะ ว่าแต่สิ มื้อนี้สิได้แต่เห็ดระโงกบานอยู่พี่น้อง
นี่จ้า ดอกเพิ่นจ้า จะแม่นสมบูรณ์เนาะบ่าวนัด
ดอกงามเนาะ นี่ดอกใหญ่เพิ่นครับ
นี่จ้า เพิ่นใหญ่
รุ่นนี้นี่ครับ สิพอดีเนาะสาวก้อย
แม่นจ้ะ
รุ่นนี้พอดีแกง พอดีแซ่บเลยพี่น้อง
สิประมาณนี้เนาะจ้ะ ดอกใหญ่เพิ่น แต่บ่ทัน
ลักษณะดอกเพิ่นครับ
บ่ทันเฒ่าเนาะบ่าวนัด นี่จ้ะ เพิ่นสิเป็นเส้นๆ แนวนี้เลยเนาะ
พื้นท้องเพิ่นเนาะ
นี่จ้ะ
เบิ่งติละพี่น้อง ขาเป็นขา ดอกกะหนาเนาะ
รสชาตินี่ก็แซ่บจ้ะ
แซ่บเลยสาวก้อยว่า
สาวก้อยมักเด้อจ้ะ เห็ดชนิดนี้
ย่านได้แกงกินก่อนอยู่ดอกพี่น้อง ฮะ
บ่าวนัดหันมานี่เนี่ย
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ อุ้ย ดอก
เพิ่นเกิดเป็นแปน
ดอกจ้ะ เป็นดอกครับ อุ้ย พุ้นพี่น้อง
ขาเพิ่นป๊าด
อุ้ย บ่าวนัด อุ้ย โพดโพแฮง
ว่ามันใบพัดเนาะ ปุ้ย ขาเพิ่นบ่ต้องห่วงเลยจ้ะ
ดอกน้อยเพิ่นก็ปกไว้คือเก่าครับ
หม่องไหนเพิ่นสมบูรณ์แฮ่งดอกใหญ่เนาะบ่าวนัด
ใหญ่ยังทันเต็มที่ปานใดเด้นี่เนาะสาวก้อย ดอกใหญ่เต็มที่เพิ่นคือสิงามแฮงพี่น้อง
ว่ามันดอกไม้
คันสิจ่งไว้ใหญ่ก็บ่ได้ครับ
อุ้ย ขาเพิ่นบ่าวนัด
ดอกใดก็อุ้ย ดอกใดก็อุ้ยเลยพี่น้อง ขาใหญ่แฮงครับ
อ่อนซ้อนเนาะบ่าวนัดเนาะ
อุ้ย
ก็อ่อนซ้อนเด้อจ้ะ
อุ้ย พุ้น ข้างสาวก้อยนั่น สาวก้อย
อุ้ย
อุ้ย พุ้น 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 สาวก้อย สาวก้อย
ดอก
อุ้ย
หยำปืดๆ เลยเนาะบ่าวนัด
ให้อุ้ยอีกหนึ่งเด้อพี่น้อง พุ้นครับ อุ้ย ดอกงาม ดอกใหญ่ ขออนุญาตอุ้ยอีกพี่น้อง อุ้ย เบิ่งติละครับ
ขาเพิ่นเนาะ
ดอกซ้ำนี่กำลังงามเนาะสาวก้อย
กำลังพอดีงามจ้ะ บ่ทันเฒ่าทันหยังเนาะ
รอเบิ่งอีกครับ ออกไปทั่วเนาะสาวก้อยเนาะ
อุ้ย ขาเพิ่นเนาะ จังเห็นไปเหลืออยู่เนาะบ่าวนัด ก็ต้องเบิ่งจ้ะ ลุ้นกันต่อจ้ะ ว่าเพิ่นสิออกไปเบิดบ่
นี่ดอกน้อยเพิ่นแม่นบ่
จ้ะ
นี่เป็นดอกใหญ่เพิ่น
แต่ดอกพอดีงามเนาะ
ดอกกำลังงามเนาะ
บ่ทันมีดอกเฒ่าอยู่บ่าวนัด พี่บ่าวนัด
ได้ปะ
พี่ข้างในพี่
อู้ ผุ่นสาวก้อย พ้อเห็ดระโงกวันนี้ ใหม่ทางตา
นี่เห็ดระโงกจ้ะ
ผุ่นพี่น้อง นี่เห็ดระโงกครับบัดนี้
เอามาเบิ่งใกล้ๆ จ้ะ
สองจูมก็อีกบานหนึ่งครับ โอ้ เข้าไปนำบ่ได้สาวก้อย คาไม้
จูมเพิ่นงามแฮงบ่าวนัด เดี๋ยวล่ะ นี่จ้ะ ดอกบาน
โอ้ ดอกบานกับดอกใหญ่เนาะ
อู้ แต่ว่าคันต้นนี้จูมเนาะ คันดอกนี้จูมนี่
คันดอกเพิ่นจูมคือสิใหญ่เนาะ
นี่จ้ะ
ออกไปทั่วเลยเนาะสาวก้อยเนาะ
จ้ะ พ้ออีกแล้วจ้ะ
ย่างไปก็พ้อหม่องละดอกสองดอกอยู่พี่น้อง หากดอกน้อยก็หลายอยู่เนาะ
จ้ะ
จีน้อยเพิ่นกำลังเกิดขึ้นมาใหม่ครับ
อยากจะเหยียบจีน้อยเพิ่นนี่แหล้วเนาะบ่าวนัด ดอกห้ามบ่เห็นเพิ่นเนาะ
แต่เราเอากระตาเบิ่งในสาวก้อย
นี่จ้า
เก็บไปเก็บมาสิเต็มตาเลยพี่น้องบาดนี้ เอาตามาหน่วยเดียวสำหน้ามื้อนี้เนาะ
จ้า
ลุ้นเบิ่งครับ อู้ยเนาะสาวก้อยเนาะ คันดอกจูมเพิ่นครับ
อู้ย เบิ่งทีละจ้ะ
ดอกเพิ่นสิซ้ำหน้าสาวก้อย
โอ้ย ซ้ำกันละจ้ะ
อุ้ยเนาะ
โอ้ย
สองดอกเต็มตาครับ อุ้ย สาวก้อย พุ่นทางหลัง ทางหลัง
อุ้ย จูมเพิ่นจ้า จูมเพิ่น
พี่ครับ พี่ครับ จูมเพิ่นครับ สามจูม สาวก้อย
เอารูปเนี่ยบ่าวนัด
ถ่ายรูปป่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปจักคราวเด้อพี่น้อง กำลังงามเนาะ
กำลังงามจ้ะ อุ้ย ว่าแต่สิพ้อแต่บานเพิ่นเนาะ
สาวก้อยเนี่ยบ่เห็น เห็นแต่บานเพิ่น
เห็นแต่บานเพิ่นจ้ะ บานเพิ่นสองดอกจ้ะ จูมเพิ่นอีกสี่ดอกเนาะบ่าวนัด
จูมงามอยู่เนาะ
งามอยู่จ้ะ
จูมกำลังงามครับ
แต่จูมงามๆ เลย
จูมกำลังงามๆ เลยเนาะ อันนี้ลูกน้อยเพิ่นครับ
สงสัยสิเป็นน้องหล้าหมู่เนาะ
โอ้ย เต็มตาแล้วพี่น้องมื้อนี้ สิได้ไปเอาเห็ดระโงกบานออกใส่ถุงอีกอยู่ครับ จูมก็งามเนาะ
งามจ้ะ
ลุ้นกันต่อครับมื้อนี้ พ้อจุ่มเดียวเนาะสาวก้อย
เหลืองเนาะบ่าวนัด
หมู่เพิ่นไปไสเอ่ย คือมาออกดอกเดียว
งามแฮงจ้ะ
กำลังพ้อเห็ดเผิ้งบ่กี่ดอกปานใดเนาะ
จ้ะ
ดอกงามอยู่ครับ เห็ดเผิ้งมะแดครับ เผิ้งเลือด
เผิ้ง
เผิ้งขาลายเนาะ ดอกกำลังงามเนาะสาวก้อย ส่ำนี่
อุ้ย ส่ำนี่พอดี
รุ่นนี้เลยจ้ะ พอดีงามพี่น้อง
ขึ้นกะต่านำพร้อมเนาะรุ่นนี้พี่จ้า
เก็บก็คือได้หลายเนาะ
จ้า
เก็บขึ้นกะต่าไว้ครับ ดอกใหญ่เพิ่น เดี๋ยวเด้อสาวก้อย ให้เขาไปไกลๆนะ
จ้า โอ้ยเนาะ ขาเพิ่นจ้ะ
เรื่องแซ่บนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง สุดยอดครับ เด้สาวก้อย
จีเป็นบ่าวนะ ต้องใส่ดีเนาะ มันน้อยแฮงเนาะ
พกไว้ก็ได้
พี่บ่าวนัด บ่าวนัด ทางพี่จ้า ทางพี่
เห็นละ
บ่าวนัด บ่าวนัด มันนะเฮามื้อนี้
คันบ่แนมเบิ่งดีๆก็บ่เห็นเนาะ
เฮาปล่อยเห็นดอกใหญ่เพิ่นก่อนจ้า
แดดก็เริ่มส่องแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
แสงอาจสิรบกวนแน่ก็ขออภัยเด้อจ้า
พูน สาวก้อยพูน ทางหน้าพูน
ดอกมันคือคักแท้บ่าวนัด ก็ต้องเหยียบดอกใหญ่กันเด้อ
มื้อนี้อุ้ยเป็นอุ้ยแล้วครับมื้อนี้
โอ้ย แกงนี่แซ่บแฮงเลยจ้ะ
อันนั้นใบตองปกอยู่นะครับ
นี่เนาะ โอ้ย เกือบบ่เห็น
เต็มตาแล้วพี่น้อง สิล้นตาแล้วครับมื้อนี้
ถือว่าหมานอยู่จ้ะ เหงาหนึ่งจ้ะ ถ้าดอกใหญ่ๆเพิ่นก็สิเป็นคือจั่งดอกไม้นี่เนาะ เป็นจุ่มเลยจ้ะ
บานเป็นพุ่มเลยแล้วเนาะ
จ้ะ
เบิดแล้วบ่สาวก้อย
เบิ่งต่อกัน ยังเป็นจุ่ม
ละโงกแดงดงครับ
แดงดงงามๆเลยจ้ะ
ดอกเพิ่นแดงยิ่งคืงเลยเนาะ
ดอกมันแดงแฮงเลย
ดอกงามครับ หากออกบ่หลายเนาะ
สองดอกจ้ะ
ละโงกขาวครับอันนี้
จูมงามๆเลยจ้ะ
ออกห่างๆเนาะ บ่อนละดอกสองดอกครับ
ละดอกสองดอก
นี่จ้ะ
ดอกสมบูรณ์อยู่เนาะ
จ้า
ดินแห้งๆอยู่ครับ เผิ้งขาลาย เผิ้งมะแดครับ
มีดอกเดียวหนึ่ง
ออกห่างๆเนาะ
สองดอกจ้ะ
แดงมาเขาเคลียร์เห็ด
กอแดงครับ
โอ้ย ขา
จูมงามอยู่เนาะ
ดอกงามๆเลยจ้ะ
ดอกงามแฮงเนาะสาวก้อย
โอ้ย ดอกใหญ่แฮงจ้ะ โอ้ย ตกละ
สมบูรณ์เนาะ
พี่บ่าวนัด ดอกเพิ่นกำลังงามเลยเนาะ นี่จ้ะ
อุ้ยเนาะ ดอกงามแฮงครับ
ดอกมุกดอกงามดีแฮงจ้ะ ดอกเพิ่นใหญ่แน่เนาะ รสชาติก็แซ่บจ้ะ โอ้ย เต็มตาแล้วจ้ะ
เต็มตาแล้วพี่น้อง มื้อนี้เห็ดบดดินงามๆ เลยครับ ดอกใหญ่เนาะทางนี้เนาะ
ดอกใหญ่จ้ะ
ดอกกำลังงามเลยเนาะสาวก้อย
จ้ะ ดอกเพิ่นใหญ่พอดีละจ้ะเนี่ย พี่บ่าวนัด
อันนั้นเห็ดระโงกหินบ่สาวก้อยแม่นบ่
จ้ะ
อันนี้เป็นระโงกหินครับ บางท่านเพิ่นก็กินอยู่เนาะ
จ้ะ
กินได้อยู่พี่น้องครับ บ่าวนัดก็บ่ค่อย บ่ฮู้จักกินดอกครับ แต่พี่น้องบางคนเพิ่นก็กินกันอยู่เนาะ แม่นเห็ดระโงกหินนี่บ่สาวก้อย แม่นอยู่เนาะ มีแต่ดอกงามๆ เนาะสาวก้อยมื้อนี้
ดอกมุกๆ เลยจ้ะ บ่าวนัดยังอยู่ได้ดอกหนึ่งนี่
แม่นอยู่บ่
นี่เด้ อุ้ย สองดอกคุณบ่าวนัด นั่น พี่จ้า อุ้ย เป็นจุ่มเลย เต่าอ่อนสอนใส่หน้ามื้อนี้ รสชาติก็แซ่บจ้า ดอกก็งาม
มื้อนี้ตีแต่เอาตามาหน่อยโพดเนาะสาวก้อย
จ้า
เอาก็เอามาหน่วยเดียวครับมื้อนี้
นี่พี่จ้า ดอกเพิ่นใหญ่แน่
บางเนาะ ใช่ไหมสาวก้อย
เห็นบ่
แต่ว่าทางนี้ดอกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่ ดอกหนา ดอกงามดีจ้ะ
สงสัยทางนี้ออกก่อนครับ หล่นตาแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ มีแต่เห็ดบดดินดอกงามๆ เนาะ
จ้า
โอ้ ดอกใหญ่งามเนาะ
ดอกหนาดีแฮงจ้า พี่บ่าวนัด
ดอกหนาเนาะสาวก้อยเนาะ
จ้า
ดอกบ่บางบ่นี่ครับ ดอกหนาๆ เลยพี่น้อง ใส่ถุงแล้วเด้อครับบัดนี้
ใส่ถุงก่อนจ้า
ตาหล่นตาแล้วครับ
ดอกหนาดีแฮงจ้า พี่บ่าวนัดดอกหนึ่งปู๊ด
ผุ้นข้างในคนนี้สาวก้อย
ใช่ละบ่าวนัด
ดอกงามเนาะ โอ้ย มื้อนี้อันซ้อนแฮงพี่น้องมื้อนี้
นี่ดอกหนึ่งบ่าวนัด อุ้ย อุ้ย เป็นอุ้ยเลยจ้ามื้อนี้
อุ้ยมาตลอดคลิปเลยมื้อนี้ ละโงกขาวครับอันนี้
ดอกงามพี่น้องบ่าวนัด พี่บ่าวนัด เห็ดเผิ้งไข่จ้ะ
เผิ้งไข่ก็มีบ่ เผิ้งไข่ สาวก้อย
เผิ้งขาวจ้ะ โอ้ ออกนำกัน
เห็ดอันนี้เลยเนาะ ย่ำนี่ดอกน้อยเนาะ
พี่บ่าวนัด
นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดระโงกครับ
อยู่ห่างกันแฮงเนาะ
ออกห่างกันเนาะ อุ้ยเนาะ
ปุอยู่
ออกก็ออกในทางรถแล่นเลยพี่น้อง ดอกงามๆ ครับ
ข้างหน้า
ดอกสมบูรณ์ ดอกหนาเนาะสาวก้อย
จ้ะ ดอกหนา ดอกงามดีเนาะ
นี่ครับ
เป็นเงาเลยบ่าวนัด อุ้ย
อุ้ยเนาะ
สดน้ำเนาะ คือสิแสบขนาด อุ้ย จุ่มเดียวในนี่พี่น้อง จ้ะ
ดอกงามๆ เลยเนาะ ดอกกำลังพอดีแกงครับ ซ้ำนี่ เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องก็เดินทางมาฮอดช่วงท้ายคลิปของเฮาแล้วครับ มาเบิ่งผลงานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
นี่จ้า ผลงานเฮา
หมานคักเนาะสาวก้อยเนาะ มื้อนี้เนาะ
บ่าวนัด เห็ดบดดินจ้ะ ได้เก็บแล้วจ้ะ เห็ดบดดิน เห็ดระโงกก็หลายเติบเนาะบ่าวนัด
ได้จนเหลือตาเหลือถุงแล้วพี่น้อง จนได้ใส่ถุงครับ
สิบ่ได้ประมาณกะต่าหนึ่งเนาะบ่าวนัด เห็ดระโงกก็บานหลายจ้ามื้อนี้ เห็ดระโงกก็ได้ถุงบานถุงบักใหญ่เลยจ้ะ หมานแฮงอยู่จ้ามื้อนี้ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้า พิกัดมื้อนี้ก็สำนักสงฆ์หนองจองฮองไฮจ้ะ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าละจ้ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ 6 มีนาคม ปี พ.ศ. 65 จ้า สำหรับคลิปนี้ สาวก้อยกับบ่าวนัดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ชื่นชอบจั่งใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ละพี่น้อง ถือว่าหมานคักอยู่พี่น้องมื้อนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ